อ่าครับก็ ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับก็เป็นของเจ้าคุณศรี ประหยัดนะครับ ก็ องค์ต่อจาก เจ้าคุณศรีสนนะครับ ก็ องค์เล็กๆครับบางๆแต่เป็นพระ ประกบหน้าหลังนะครับ เป็นเบ้าประกบ มีคราบมีคราบน้ำทองเต็มไปหมดเลยครับ ก็ พระหล่อโบราณ มีรอยตะไบตัดช่อข้างล่าง ก็ ขอแบ่งปันเพื่อนมาแล้วก็ทีนี้ก็ ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ ก็แบ่งปันให้ คนที่เขาจะเอาไป บูชานะครับ ก็ ก็ราคาก็มิตรภาพนะครับ ก็ก็ด้วยความที่ไม่ได้ออกสนามนานก็เลยไม่รู้ราคานะครับ ไม่รู้ราคาก็ พอใจ ได้ที่พอใจก็ แบ่งให้เขาไปบูชานะครับ ก็เพื่อนๆในเพจนี่แหละครับ ก็ ก็จริงๆก็มีอยู่ หลายรุ่นนะครับ หลายวัดนะครับ ก็ ชอบชอบส่วนตัวนะครับ ก็นับถือท่านนะครับ ก็พอดีพวก บอกว่าก็ นับถือเหมือนกันนะครับ ก็เลยขอแบ่งปันไปนะครับ ก็ราคามิตรภาพนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่มาแบ่งปันไปนะครับ ก็ อะไรที่เรา มีหลายองค์เนาะก็มีหลายรุ่นมีหลายวัดนะครับ ก็อันไหนที่แบ่งปันได้ก็เราก็แบ่งปันไปนะครับ ก็สมบัติก็พัดกันชมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ